สวัสดีครับ ผมเอ็กซ์ครับ
ฮาร์ดครับ
วันนี้นะครับอยู่กับรายการ
Lead the Line
เย่รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะครับ มารู้จักกับนัก skater ของประเทศไทยเรานั่นเองนะครับผม
วันนี้ก็เป็น skater คนโปรดของผมคนหนึงเลยนะ
เหรอ
ถือว่าแบบผมชอบสไตล์อ่ะ
มีอะไรพิเศษไหนลองบอกก่อนสิ
บ้าพลัง เน้นความรู้มีเทคนิค คนเนี้ยเขาเล่น surf น้ำด้วยนะ เล่น surf ทะเล มันหายากอ่ะพี่เอกคนที่เล่นเซิร์ฟสเก็ตเป็น training อ่ะ มันไม่ได้เล่นเหมือนแฟชั่นเหมือนที่เราเริ่มเล่นกันนะ แต่เขาเล่นเพื่อ training ในการจะลงน้ำน่าสนใจป่ะ
น่าสนใจมาก อยากเห็นแล้วว่าเป็นใครอ่ะ
มาเจอซะหน่อย
มา เอ้ยอะไรนอนแน่
เฮ้ย เป็นไง
โอ้โห
ดูการเก็บขา
เปิดตัวโคตรเท่อะ
ธรรมดาที่ไหน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้ยสวัสดีครับ
แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อคัตเตอร์นะครับ
แค่นี้เลยเหรอ
แค่นี้เลยเหรอ
ใช่ครับชื่อคัตเตอร์ครับ
อายุชื่อจริงอะไรไม่เอาซะหน่อย
อายุ 28ครับปีนี้28ใช่ครับ
ชื่อจริงชื่ออะไรครับ แบบเผื่อคนในวงการเขาจำชื่อตอนแข่งได้ไง
ชื่อ IG ว่ะชื่อ IG
เฮ้ย เราโปรโมทซะแล้ว
ชื่อ IG นะครับ
ไม่เดี๋ยวไอจีขึ้นให้อยู่แล้ว
อ๋อ
ขึ้นให้อยู่แล้ว
ขึ้นตรงนู้น
คัตเตอร์
ขึ้นแถบนี้นี่
อาชิระวอริเออร์เซิร์ฟบอย
น่า
ชื่อ IG ยาวซะด้วย
เอาละ
ชื่อยาวซะด้วย
DFS นะครับ
โอเค
ชื่อจริงใช่ครับ
Warrior Surf Boy ชื่อจริง
ชื่อจริงอาชิระอาชิระ นามสกุลก็ไทยธรรมฮะ
อ่า
ไทยแลนด์แล้วก็ธรรมะ
นี่คือคัตเตอร์นะ คัตเตอร์ก็น่าจะเคยเห็นกันอยู่แล้วล่ะ
อ่า
ก็เป็นตัวแบบแรก
อืม
ๆ เลยนะที่
ใช่ตัวโจ๊กตัวโจ๊ก
ถ้าเกิดเทียบเป็น gen เงี้ย คือคัตเตอร์เล่นตั้งแต่ gen แรกเลยปะ
ใช่ครับ
เป็นช่วงที่ชลบุรีนะคัตเตอร์เล่นที่ชลบุรีก็จะเล่นกันเยอะก็จะมีแก๊งเนี้ยที่เห็นเล่นบ่อยโดดเด่นใน
ใช่ครับ
IG นะ ก็คัตเตอร์ลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าเริ่มเล่นมันได้ไง เคยรู้จักเซิร์ฟสเก็ตมาได้ไง
เออ
ตอนนั้นผมทำงาน ฟิตเนส แล้วมีลูกค้าเอามาเล่น ก็เลยขอเขาเล่น แล้วก็ชอบ
ลูกค้าเอาอะไรมาเล่น
ชอบ
เซิร์ฟสเก็ตครับ
อ๋อโอเค
แล้วก็ชอบเหรอ
ใช่ครับลองเล่นแล้วชอบเลย
ชอบเซิร์ฟสเก็ตเหรอ ชอบเซิร์ฟสเก็ต
ใช่ชอบลูกค้าด้วยอะไรครับเนี่ย
<laughs>
เพราะว่าเขาค่อนข้างขาวอะไรครับเนี่ย
ยังไม่จบอีกเหรอโอ้ยเคิร์มไปเรื่อยๆด้วย
ไปทางเคิร์มซะแล้ว
เห็นลูกค้า
หลุ ดเลย
<laughs> ชอบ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 
ชอบ
อ่ะผัดกัน
เฮ้ย
ก็นั่นแหละครับก็ลองเล่นแล้วชอบ
อืม
พอชอบปุ๊บก็ซื้อเลยพอซื้อมาเล่นปุ๊บก็รู้ว่าเอ้ยมันมีเล่นที่นี่นะ
ตอนนั้นรู้อย่างว่ามันเป็น
เดี๋ยวก่อนนะขอแผ่นแรกที่ซื้อแผ่นอะไรอ่ะเออนี่อยากรู้
สไลด์ครับ
สไลด์เหรอ
สไลด์เซิร์ฟสเก็ตใช่แผ่นแรกเลย
สไลด์
แล้วก็ไปเล่น pump track เลยลง pump track ก่อนเลยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ไปปั๊มแท็กว่ะ
เห็นเขาเล่นกันไป pump track อยู่กินปาร์คที่ระยองกินปาร์ค pump track สนามพี่พีพี่พา
อืม
ใช่ครับ
นี่เขามาทุกสนามแล้วนะคัตเตอร์ไปเยอะ
ใช่ครับแล้วก็ มาเจอตอนนั้นก็เจอไมเคิล ไมเคิลนี่เป็นใช่เป็น
ไมเคิลแจ็คสันนะ
เฮ้ยมาไม่ใช่
นะ
ไม่ได้อะไรแกไม่ได้อะไรละ
บิลจีนอะไรครับเนี่ย
เจอพี่เคิล
ใช่พี่เคิลเป็นอาจารย์เหมือนกัน
อาจารย์อีกคนนึง
อ่า
ก็ไปเล่นกับเขาก็เลยเขาเล่นอยู่บางแสนก็เลยก็ตามไปเล่นกับเขาที่บางแสนพอไปเล่นบางแสนก็เขาเล่นอยู่แหลมแท่นคราว
ของพี่คัทเขา
อ่า
นี้ก็เริ่มเจอเพื่อนเยอะ
อืม
แล้วก็เริ่มเหลวแหลกนะฮะ
อ้าว
เริ่มเจ้าชู้ไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวนี่คุยเรื่องเซิร์ฟสเก็ตหรืออะไรวะเนี่ย
นะฮะ
แล้วเป็นเรื่องจริงด้วยที่พูดมาเรื่องจริงด้วย
ไม่จริง นั่นแหละพอมีก็เลยเป็นกลุ่มเป็นก้อนขึ้นมาเป็นแก๊ง
แล้ว อันนี้คือเรารู้ไว้ไหมว่าเซิร์ฟสเก็ตอ่ะมันเอาไว้ทำอะไรหรือว่ามันเล่นเพื่อ simulate ตอนนั้นรู้สึกอย่างนั้นปะหรือว่าเล่นแค่สนุกเลย
ตอนนั้นเล่นแค่สนุกครับ
ไม่ได้รู้ว่ามันแบบเป็น training เซิร์ฟน้ำได้อะไรไม่มีเลยใช่ไหม
ใช่ไม่รู้พี่
เป็นแฟชั่นเหมือนที่เขาฮิตกันป่ะอารมณ์นั้นป่ะ
แต่ ใช่ครับ ปั๊มอ่ะใครปั๊มท่าสวยก็เอ้ย very good อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอามั่งเดี๋ยวกูอยากท่าสวยก็ไปดู
Wiggle
YouTube ว่าไอ้เซิร์ฟสเก็ตเนี่ยเขาก็มีเราก็เห็นเริ่มเห็นละเราอยากรู้ไงว่าอยากปั๊มท่าสวยๆยกสวยๆทำยังไง
อ่า
ก็ดูแล้วก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นใช่ไหมว่ามันเอ้ยมันมีวิธีแยกกันอยู่
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ว่ามันโยกแบบนี้มันปั๊มแบบนี้
ใช่แล้วคัตเตอร์คราวนี้เขาก็จริงจังเลยครับก็
ใช่ครับเริ่มศึกษามาเลย
คัตเตอร์นี่ละเอียดมากนะการเล่นอะไรเงี้ยแล้วคัตเตอร์ไปเริ่มไปเข้าใจว่ามันเป็น
ครับ
training ตอนไหน
ตอนที่เราเล่นเนี่ยนะครับแล้ว มีครูคนหนึ่งเห็นครูคนนี้เขา ชื่อครูเล็ก
อ่า
อ๋อพี่เล็ก
ใช่พี่เล็กครับเฉลิม
ที่เล่นเซิร์
พี่ครูเล็ก
ศักดิ์แซ่ตัน
ฟน้ำ อ่าอ่า
ใช่ครับเขาก็เห็นแล้วว่าผมเล่นอะไรเงี้ยเขาเห็นไอจีผมเขาก็เริ่มมาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยท่าสวย
อ่า
อ๋อรู้จักกันใน IG
ได้เลยนู่นนี่นั่น เขาก็เลยคราวนี้เขา direct มาเลยว่าเฮ้ยมันอย่างนี้นะอย่างนี้ท่าสวยมากนู่นนี่นั่นก็เลยได้คุยกันพอได้คุยกันก็สอบถามกัน
อืม
แบบว่าจริงจังเลยคราวนี้ก็เลยแบบ
อืม
เราก็ได้ไปแข่งที่ ใต้อะครับที่พังงาตอนนั้นเขาเรียกปะการังแหลมแดงครับเป็นแหลมสีแดงๆนะครับ
อ๋อนี่แข่งเซิร์ฟสเก็ตใช่ไหม
เดี๋ยวอันนี้เซิร์ฟน้ำหรือเซิร์ฟสเก็ตอะ
เซิร์ฟสเก็ต
เซิร์ฟสเก็ตครับ
เอาเหรอ
ใช่ก็ได้ไปเจอ
แรมสีแดง
ครูเล็กที่นู่นแต่ตอนนั้นก็คือแบบว่าได้โทรคุยได้อะไรกันละ
เดี๋ยวก่อนอัน
อืม
เบื้องต้น
นี้ต้องเบรกก่อนว่าครูเล็กอ่ะจริงๆครูเล็กอ่ะครับครูเล็กก็คือเหมือนไปอยู่นั่นแล้วเล่นเซิร์ฟแบบเก่งอ่ะแล้วก็
ก็คือเป็นคนใต้
ใช่แล้วก็เหมือน
อ่า
สอนเซิร์ฟด้วยเซิร์ฟน้ำนะครับอันนี้คือพูดว่าเซิร์ฟน้ำนะ
ลอยเลยลอยเลย
หลักๆแกจะสอนเซิร์ฟน้ำ
แล้วก็ ใช่
ใช่ครับ
อยู่ทางใต้
ก็โหเป็นอาจารย์หลายคนนะ
ใช่ครับ
หลายคัตเตอร์ก็เลยได้คุย
ใช่ครับแล้วก็เลย
แล้วก็ไปเจอกันที่นู่น
แกเห็นแล้วว่าเรามาดีละแกก็เสริมให้เราว่ามันคราวเนี้ยแกก็อธิบายแล้วว่ามันต้องมีแบบนี้ต้องทำแบบนี้ถ้าคัดจะเล่นเซิร์ฟสเก็ต สำหรับนักเซิร์ฟหรือว่าแข่งเซิร์ฟสเก็ตแบบ wave ramp ที่เราแข่งอยู่คือเขากรรมการคือเป็นกรรมการนักเซิร์ฟ
อ
เพราะฉะนั้นืถ้าเป็นกรรมการนักเซิร์ฟอ่ะเราก็ต้องเล่นแบบนักเซิร์ฟ
ม อ่
เปิดโลกเลย
ทำยังไงล่ะ
า
เปิดโลกเลยคราวนี้
ใช่ครับใช่ครับเขาก็บอกเลยว่ามีอะไรบ้าง
อืม
ก็เอาที่เขาบอกมาฝึก
แล้วมันสนุกขึ้นไหมพอรู้อย่างนั้นแล้วมัน
สนุกขึ้นครับสนุกขึ้นแบบเยอะเลยมันปิ๊งเปิดประตูใช่ครับแบบ
ยิ่งแบบเปิดประตูบานใหม่เลยใช่ไหม
อืม
เมื่อก่อนเราแค่ก๊อปปี้ไง
ใช่ครับตอนแรกๆผมก็เหมือนกันนะคือไม่รู้หรอกก็แค่รู้ว่ามันจำลองมาจาก
อ่า
เซิร์ฟน้ำอ่ะเราไม่รู้ด้วยซ้ำอ่ะว่าในประเทศมันเล่นเซิร์ฟน้ำกันอ่ะพี่
ใช่ครับ
ใช่
ตอนนั้นไม่เข้าใจด้วยซ้ำแล้วก็ไม่รู้จะไปถามใครแต่อย่างเงี้ยคัตเตอร์ได้โดยตรงไงก็คือได้คนที่เล่นเซิร์ฟน้ำมาอธิบายเลยมัน
ใช่ครับ
อืม
ก็ get ไวเข้าใจง่ายขึ้นแล้วเงี้ย
เออ
เรื่องที่สาม
คัตช่วยอธิบายความต่างระหว่างการเล่นเซิร์ฟสเก็ตกับเล่นเซิร์ฟน้ำ
เอางี้ว่ามันแบ่งเป็นสองช่วงนะพี่
อ่า
ช่วงที่ยังไม่ได้เล่นเซิร์ฟทะเลอ่ะ
อ่า
กับ ช่วงที่เล่นเซิร์ฟสเก็ตอยู่แล้ว อ่ะช่วงแรกเพิ่งเริ่มเล่นนะยังไม่ได้ลงทะเลนะ
อืม อ่า
เล่นเซิร์ฟสเก็ตก็มองว่า มันก็ไม่ได้ยากนี่หว่าคือท่าเราก็เหมือนแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอ ไปลงน้ำเนี่ยมันก็จะมีความยากอยู่ ตอนนึงคือตอนที่เราจะต้องแบบว่าต้องแข็งแรงต้องพายให้สู้คลื่นให้ได้แต่ถ้าเรา
อืม
พายติดแล้วเนี่ย จากนั้นละคือทักษะที่เราเล่นบนเซิร์ฟสเก็ตเลย
อืม
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยครับคือเหมือนกันเลยถ้าเราฝึกแบบนักเซิร์ฟนะ
อ่า
อันนี้ย้ำนะ
ถ้าเราฝึกถูก
ถ้าฝึกแบบว่าฝึกแบบ training แบบนักเซิร์ฟเลยนะคือการมองการทำท่า biomechanic ทุกอย่างการย่อยืดแบบนักเซิร์ฟยังไงก็เล่นได้ครับ
อืม
ผมมองว่าไม่ต่างมาก
ผมมาทักคัตเตอร์เลยนะว่าสไตล์เปลี่ยนตั้งแต่คัตเตอร์ลงน้
ไม่ต่างมาก
อ
ครับ
ื
ำเพราะว่าเหมือน
ม
รู้สึกว่ามันมีเป้าหมายในการทำท่ามากขึ้นที่ฮะรู้สึกเพราะมันเหมือนไปเจอน้ำมาแล้วไงมันรู้ว่ามันเจอแบบนี้แล้วมันจำลองแล้วมันเป็นอะไรมันต้องออกยังไง
อืม อ่า
คัตเตอร์ก็จะได้ตรงนี้ออกมาเยอะมาก
เออก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยมันต้องเสริมความแข็งแกร่งอย่างที่คัดบอกใช่ไหมที่บอกว่า
longboard อ่ะ
ใช่ครับ
อีตรงว่ายน้ำออกไปสู้ตรงนั้นอ่ะ
ใช่ครับ
มีเรื่องพาย
ใช่ครับ
เออเพราะไอ้ตรงนั้นอ่ะพี่เคยทำอยู่ <laughs> โคตรเหนื่อยอ่ะเหนื่อยมากอ่ะ
ไม่ได้เหนื่อยใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะ paddle ป่ะ
Paddle
paddle ครับ
paddle เออ
pop up กับ paddle แล้วคัดแยกให้ฟังหน่อยได้แบบว่าบางคนน่ะไม่ get เช่นมันเขามีอะไรบ้างนะ
ครับ
softboard เหรอ
ใช่ครับ
hardboard
ใช่ครับ
อืม
แล้วมีอะไรอีก longboard
longboard
shortboard
mini
funboard
ใช่ครับ
โอ้เยอะแยะ
เยอะ
แล้วก็
ไปหมดเลย
มากอ่ะ
shortboard ใช่ครับ
คัดแยกให้หน่อยแยกให้หน่อยว่า
bodyboard
อะไรมันต่างกันยังไงบ้าง
มันต่างที่ความยาวเฉยๆครับ
แค่นั้นแล้ววิธีเล่นนะครับ
ใช่แค่นั้นเลย วิธีเล่นก็maneuver ก็มองที่ maneuver ดีกว่าถ้าเป็น shortboard อย่าง
maneuver
shortboard ก็คือ maneuver คือท่า
อ่า
อืม
ที่เราจะเล่นนะครับก็คือมันจะเล่นท่าเดียวกับเซิร์ฟสเก็ตเลย
ครับ
อืม
ผมก็เลยเล่น shortboard
อ๋อ
ส่วน longboard เนี่ยก็อาจจะแบบห่างไกลจากเซิร์ฟสเก็ตนิดนึงแต่ก็ยังมีคนเล่นเซิร์ฟสเก็ตแบบ longboard ก็มีแบบเดินเพราะว่า
ก็มี
longboard เนี่ยมันแผ่นยาวเนาะเวลาเล่นเนี่ยเขาจะเล่นแบบ สวยๆเล่นแบบม้วนไปม้วนมาแบบเรื่อยๆแล้วก็เดินเดิน
อืม ซึ่งทักษะก็คือใช้กับเซิร์ฟสเก็ตเหมือนกันใช่ป่ะอ๋อเหรอ
ได้เหมือนกันใช่ครับได้เหมือนกันใช่ครับ
ซึ่งแผ่นมันใหญ่มากเลยนะ
แต่จะห่างไกลนิดนึงใช่ครับแต่ไม่ชัดเท่ากับ สไตล์ของ shortboard
อ๋อ
ใช่ครับ ถ้าคนเล่นเซิร์ฟสเก็ตเนี่ย มันคือ way ของ shortboard เลย
อืม
ใช่ครับ
เนี่ยถ้าคัตเตอร์ถ้าเกิดใครตาม IG คัตเตอร์จะเห็นคัตเตอร์แบบ เหมือนมีการเขาเรียกซ้อมทุกวันโยนบอล คัตเตอร์จะโยนบอลจะแบบมีโยนบอลไม่คือมันไม่เหมือนเราอ่ะพี่เอก
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
คือเราจะเล่นเราก็ยืดแล้วเราก็ซัดเลยฮะ
ใช่ ซัดเลย
คัตเตอร์มันจะแบบถ้าเกิดมันมีเวลาซ้อมก็จะโยนบอล ดึงไม้พิงกำแพงย่ออะไรเงี้ย
ใช่ครับ
อ๋อก็
แล้วเวลามันมาซ้อมอันเนี้ยคัตเตอร์จะเหมือนแบบไล่ก่อนให้ร่างกาย จำก่อนว่าเฮ้ยต้องทำอะไรกับร่างกายอันนี้คือข้อดี
เอองั้นเอางี้ งั้นบอกสูตรเลยดีกว่า
สูต
สูตรการที่แบบ ที่เรา warm up ในแต่สูตรการซ้อมอ่ะเผื่อแบบคนที่ยังเล่นอยู่อาจจะเอาสูตรของคัตเตอร์ไปซ้อมก็ได้
รการซ้อมอ่ะสูตรการซ้อม
ถ้า warm up นะครับ
warm up ก่อน
ผมจะ warm up ด้วยท่า speed
อ่า
หรือที่เราเรียกว่า
ท่า speed
rail to rail
อ่า
rail to rail
หรือว่า pumping เนี่ยแหละครับ
ทำยังไงไหนโชว์ดิอ่ะโชว์
ย่อยืดเลยไม่มีอะไรฮะ
โชว์โชว์
พื้นก็ได้พื้นก็ได้
โชว์เลยโชว์เลย
ตลกปะเนี่ยอันนี้ตลกปะ
ไม่เอานะขึ้นไปยืนแล้วล้มไม่เอานะ
โหผมชงขนาดนี้แล้วต้องตลกไหมเนี่ย
อ่ะ
ไม่มีอะไรครับเรายืนปกติเลย
จับให้
เออ
นะครับเราก็มองข้างหน้าเนี่ยแหละครับ
อ่ะสมมติพี่เป็นมือใหม่พี่ขัดยังไงครับ สอนหน่อยได้ไหมครับ
พี่ยืนเลยครับยืน
ละครใบ้ละครสั้นมาเนี่ย
ยืนนะยืนเลยครับยืน
ยืนครับยืน
ใช่ใช่ขากว้างนิดนึงฮะ
ขากว้างขนาดนี้พอไหมครับ
ประมาณนี้นะฮะย่อหน่อยย่อหน่อยใช่ค้างไว้นะฮะอย่าลุกนะเราคุยกันต่อฮะ
ไม่ชอบ อย่าดิ
เอาเข้าเรื่องอ่ะ
อ่ะ
เรายืนเหมือนเรายืนบนเซิร์ฟสเก็ตปกติเลยครับ
อ่า
เราก็มองด้านหน้า
อ่า
ตอนนี้ก็ย่อยืดแค่นี้เองย่อยืดย่อ
อันนี้
อืม
นี่คือการย่อ
คือท่า rail to rail
ใช่ rail to rail คือท่า speed คือทำให้มันเกิดความเร็วครับคือ
อ่า
เราเหมือนกับการใช้การแบบว่า compress แล้วก็ ดีดตัวขึ้นไป
push ขึ้น
อ่า
push ขึ้นไปถีบตัวขึ้นไป ถีบตัวขึ้นไปเราก็จะเห็นนะครับว่าเวลาเราดูคลิปกระดานโต้คลื่นอ่ะ
อ่า
เขาก็จะวิ่งอันนี้คือแนวคลื่นใช่ไหมเขาก็จะวิ่งไปแบบนี้วิ่งไป
ใช่
ปุ๊บด้วยการทำแค่นี้เลยย่อยืดโยนแขนขึ้น
อ่า
อันนี้จริงๆเป็น basic นะแต่ว่าเหมือนพอคนเล่นเซิร์ฟสเก็ตไม่ค่อยฝึกนะครับไม่ค่อยฝึกกันใช่น้อย
ใช่แบบนี้เลย น้อยคนครับ
อืม
คนมากผมก็เพิ่งรู้จักคัตอ่ะ
น้อยคน
เพิ่งรู้จักคัต มันก็จะเป็นเทคนิคเฉพาะ
ของแต่ละคนแหละเนาะ
ใช่อันเนี้ย
แล้วหลังจากอันนี้เสร็จแล้วทำอะไรต่อ
ก็จะมี
kick turn ปะ
bottom turn ครับ
bottom turn kick turn
bottom turn ให้ได้สองฝั่ง
bottom turn สองฝั่ง
ใช่ครับใช่ bottom turn คือการเลี้ยว ขึ้นไปมันย่อขึ้นครับเลี้ยวตรงใต้ขึ้นเลี้ยวขึ้นไป
เร็วขึ้น
อ่า
ฝั่ง front side แล้วก็ back side
อ่า
ใช่ครับแล้วก็ kick turn
kick turn
kick turn ก็ต้องทำให้ได้สองฝั่ง
อ่าโอเค
ใช่ครับ
เริ่มจำเริ่มคล่องแล้วค่อยเล่นเต็ม
ใช่ครับ
เนี่ยอันเนี้ยผมถึงไม่ใช่แค่พี่นะที่บอกว่าคัตเป็นคนเล่นเซิร์ฟสเก็ตละเอียด
อืม อ่า
ผมใช้คำนี้คัตเล่นละเอียดมากก็คือ คนอื่นเล่นไปเหอะแต่คัตเขาจะมี detail ของเขาเช่นสลับขา
คิดเยอะ
อืม
แบบวางตรงนี้แล้วมาวางตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่
ใช่ครับ
วิธีการมอง
า
คัตจะละเอียดมาก
มีไอดอลไหม
มีไหมไอดอลคนที่ชอบ
แบบคนที่แบบชื่นชอบที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
โทเรโดครับ
ใครนะ
ฟิ
ฟิลิ
ลิเป้โทเรโด
อ่า
เป้โทเลโด
ใช่ครับ
ก็คือเจ้าของการออกแบบ77 Smooth Star
ใช่ครับ
อ่า
ไอดอลเลยครับ
ทำไมถึงชอบคนนี้
ทำไม
บ้าพลังครับเขาบ้าดิ
อ๋อเหรอ
ใช่ผมก็คล้ายๆประมาณนั้น
เพราะเราก็เป็นคนบ้าพลังเหมือนกัน
ใช่
ไมกี้ชอบปะ
ไมกี้เฟบรูรี่ชอบครับใช่ครับ
ใช่ ใช่ไหมเหมือนคัทบอกชอบไมกี้คนละแบบ
แล้วชอบบอร์ดตัวตรง ใช่ครับ
คนละสายเลยนะแต่ก็คือเป็นไอดอลคัททั้งคู่
ใช่คน ใช่ครับ
แล้วเซิร์ฟสเก็ตอะชอบใครบ้าง
เซิร์ฟก็ชอบพี่ครับ
เฮ้ยตอบดี
เอ้ยแหมบ้าบอ
โนเตอร์
คัดก็ดูฝรั่งเพราะมันเขาดู
ใช่ครับ
ใช่ไหม
เซิร์ฟแล้วไง
อ่ามันข้ามไปข้ามช็อตไปแล้วอ่ะอืม
พอคนดูเซิร์ฟแล้วเขาจะข้ามเซิร์ฟสเก็ตแล้วเขาจะไม่ตอบ
ผมชอบคนไทยชอบนี่ชอบซัน
อ๋อน้องซัน
อ๋อซันจินย่องอ้าว
ใช่ซันนี่ยังอ่ะใช่ชื่อนะ
ซันจินย่องอะ
ซันจินย่อง
เออซัน
ซัน
ย่องจ้องจะอะไรจ้องจะ
จ้องจะเฮ้ยจ้องจะยิงพอแล้วไม่เอา
<laughs> ไปต่อฮะ
เออเอาเหรอชอบซันเล่น
ทำไมชอบซันเพราะอะไรอ๋อ
เพื่อนผมชอบว่ามันเป็นเพื่อนผม
พี่เคิลไง
เอาแค่นั้นเลยเหรอ
แค่นั้นเลยใช่ครับ
พี่เคิลไง
ใช่
พี่เคิลก็ชอบ
เอาพี่เคิลนี่สุดสุดสุดๆแล้ว
อ่
ไอดอลเขา
นะเป็นอาจารย์เป็นไอดอลเป็นทุกอย่างให้ผมครับไมเคิล
า อ่า
ใช่ครับ
พี่เคิลที่เคยมาเล่นที่สนามป่ะ
ใช่ใช่พี่เคิลเดี๋ยวขึ้น
ใช่ครับ มีพี่เนด้วยพี่เนคนนึง
IG
พี่เนอ่ะ
นี่ นักเบสบอลน่ะ
ใช่พี่เนนักบอลใช่ครับ
อ๋อ
นี่เราอ่ะนี่เราอ่ะ
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อเออเอออ่า
ก็เล่นด้วยกันใช่ครับ
ตั้งแต่ชลบุรีแล้วนี่ใช่ป่ะ
ใช่ครับนี่แหละไมเคิลซัน
โหแก๊งนี้เป็นตัวแบบ
พี่เนพี่แก้วอีกคนนึงพี่แก้วก็
พี่แก้ว
ใช่ก็ชอบใช่
อ๋อเหรอ อ๋อนี่คือแก๊งนี้คือเล่นที่ชลบุรีอ่า
ใช่เอาพวกกันเองใช่ครับไม่ชอบใครชอบเพื่อนกัน
ตอบดี
เออ
ชอบพวกกันเอง
หยอกหยอกชอบทุกคนนะฮะ
เออใช่ครับ
ผมเห็นใครเล่นน่ะในไทยนะผมมองว่าเขา run
อ่า
ใช่ใช่
ใคร run ผมก็ชอบหมดแหละครับ
อ่า
คือผมอะเจอคัทใน IG
อ่า
อันนี้ชื่นชมคัทตั้งแต่ยังไม่รู้จักกันเลยนะ
อ่า
เออคือมันเป็นเด็กที่ขยันเล่นมากพี่เอกมันแบบมันเล่นแบบมันลง
อ่า
story วันหนึ่งอะ แม่งเป็น10อะ โอ้โหแม่งลงแล้วเราชอบเราเห็นวิธีการมองอะไรมันเรารู้สึกว่าเอ้ยคนเนี้ยแบบน่าสนใจจังเลยเราเล่นไม่เท่ามันนะเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยคนเนี้ยแม่งน่าสนใจแต่ไม่รู้จักกันเออแล้วก็ตามไปเห็นมันบ้าง
อ่า อ่า
มันน่ะคือตำนานจูบกล้ามพี่
คืออะไรอ่ะ
มันบ้ามันเล่นเวลามันเล่นเสร็จอ่ะคนอื่นเขาเล่นเอาชนะนะ
อ่า อ่า
ไอ้นี่มันจบท่าด้วย bird sleep
ใช่เปิดละรีบ
เขาต้อง
คืออะไร
เหมือน bird slide อะพี่แต่แม่งลงมาแล้วมันนอน
อ๋อเหรอ นอนเลย
เนี่ยผมเห็นงี้ตลอดแล้วผมก็แบบ มึงเก่งนะ
เออ
แต่มึงจะเล่นงี้ไปถึงเมื่อไหร่วะมึงไม่เอาจริงสักทีวะในใจคิดงั้นแต่ไม่เคยคุยกับมัน
อ๋อเหรอ
เออแล้วก็มาเจอที่งาน NY พี่ก็เห็นมันก็เล่นงั้นอีกพี่
อ่า อ่า
มันก็ bird sleep อะไรไปเจองานจอร์ดมันก็เล่นอย่างนั้นเล่นเสร็จจูบกล้ามไงไหนจูบกล้ามไง
เออ
เนี่ยเป็นท่าครับ
ท่าเขา
Warrior Surf Boy ครับ
อ่
จูบกล้าม
คือชื่อไอจีผมเลย
า อ่
คือ
แล้วตอน
า
อันนี้มันมีที่มานะ
อ่ายังไง
คือ อันนี้พูดได้ไหม
ได้
ได้
คือ
ทะลึ่งเปล่า
ไม่ทะลึ่งนะแต่ทะเลาะกับพี่แมน
อ่า เอาเหรอ
ใช่กับ
กรรมการ
ใช่เขาทะเลาะกับกรรมการจำได้เลย
อ่า
อ้าวเหรออันนี้ไม่รู้เนี่ย
ใช่ครับมันมีแข่งไอ้นี่ไงงานแซฟภูเก็ตอะพี่งานแข่งแรกเลยที่เขาไลฟ์สดกัน
อ่า อ่า อ่าฮะ
แล้วผมก็แบบไม่รู้เรื่องไง
อ่า
ผมว่าแม่งเล่นอะไรกันวะแม่งทำแต่ท่าเดิมๆผมก็พิมพ์ด่าแม่งเลยกรรมการเจอผมเปล่า
อ่า
ใครก็ได้กับผมคนละรันเปล่าผมว่าเดี๋ยว
เอาเหรอ ทำไมเราไปก้าวร้าว คนละลันด้วยท้า
จริง
ท้ากรรมการ
กรรมการ
จริงผมท้าเลยแล้วกิพี่กองต้องพูดใหม่เขาพูดใหม่ไปไอ้เนี่ยมีคอมเมนต์มานะครับพี่แมนคุณคัตเตอร์แล้วบอก
ด้วย
กรรมการแข่งกับผม
โอ้
จากนั้นแหละเพื่อนผมมาคนนึงอยู่ในแก๊
อืม
งชลบุรีเนี่ยรุ่นพี่ผมเนี่ยเขาบอก
อืม
ว้าย Warrior Surf Boy ว่ะจากนั้นก็เลยเป็นชื่อผม
อ่า
อ๋อ
ขึ้นมาเป็นคัตเตอร์ Warrior Surf Boy ก็เลยคิดท่าไว้เนี่ย
อ๋อ
ตัว W มัน West Side นะมันแบบนี้
อ่าแก๊ง
นี่คือตัว S นะอันนี้คือประมาณว่าเครื่องหมายความว่า
Surf boy
boy นะแล้วก็
อ่า
จูบกล้าม
มึงมาดิอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมัน
character เป็นแบบนั้นเมื่อก่อน
กลายเป็นไวรัลนะพี่ช่วงนั้นแม่งคน tag มันแล้วจูบกล้ามกันหมดเลยนะ
อ๋อเหรอ
เพียบเลยใช่ฮะ
โอ้โห
ดังไปเลยอ่ะเก่ง
โด่งดัง
เออเว้ย
เก่งอยู่แล้วไงแล้วดังอีกโอ้โห
อ่า
ดังอีกบวกเข้าไป
คนนี้ก็ โอ้ไม่ว่างกันเลย
ไม่มีใครหยุดเขาได้แล้ว
สุดยอดอะ
ใช่ฮะ
นั่นแหละแบบเห็นมันเล่นน่ะแล้วก็ รู้สึกว่าเอ้ยถ้าเกิดน้องคนเนี้ยแม่งแบบไม่ติดเล่นนะ
อ่า
ผมว่ามันน่ากลัว
อ่า
แล้วนั่นแหละพูดยังไม่ทันขาดคำมันก็ไปได้ที่3บาโว
ใช่ครับ
นั่นแหละ
อ่
นะจริงจัง
อันนั้นจริงจังพอคุยกันไปทีหลังมันจริงจัง
า อ่า
ใช่ครับ คือด้วยความที่ตอนนั้นนะเราทำแบบว่าเราดูเด็กด้วยเราสอนเด็กอะไรอย่างเงี้ยมีสอนเด็กด้วยแล้วก็เอ้ยไม่ได้เว้ยเดี๋ยว
อ่า
ต้องเล่นให้มันดูหน่อยบางทีเราตลกปกฮาบ่อยๆมันก็คอนเทนต์โอเคมันมีละมัน
อ่า อ่า
เราผ่านมาละก็ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเล่นให้น้องดูแค่นั้นเลยครับผมต้องการ
อ่า อ่า
ที่ว่าผมไปแข่งจิ้นเดี๋ยวเล่นให้เด็กมันดูโชว์คือต้องการเล่นโชว์ให้เลยว่าเอ้ยครูมันเป็นอย่างนี้นะแล้วเราเป็นอย่างนี้นะเราเล่นแบบนี้นะ
อ่า อืม
ตอน
อืม
คือเป็น inspire ให้เขาด้วย
นั้นคือ New Wave ใช่ไหม
ใช่ครับแก๊ง New Wave ใช่ครับ
New Wave นะครับมีแก๊ง New Wave ก็คัตเตอร์จะเป็นหัวหน้าเด็ก
ลูกรักเลย ใช่เป็นหัวหน้า
อืม
หัวหน้าเด็ก
แก๊งเด็กครับ
โอเค
ลูกรักลูกรัก
ย้อนนิดนึง อยากรู้ว่าคัดมีการเตรียมความพร้อมยังไงอย่างเอายกตัวอย่างง่ายๆล่าสุดดีกว่าที่เพิ่งแข่งมาที่
เชียงใหม่
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่ มีการเตรียมความพร้อมยังไงในการแข่งบ้าง
ซ้อมครับ
ซ้อม
ซ้อมแบบว่า
ซ้อมพี่
ซ้อม ก่อนซ้อมก็จะคิดแล้วว่าถ้าคิดไม่ออกก็ดูคลิปฮะ
อ่า
เปิด IG หาดูเลยว่าดู มันก็จะมีไอเดียละ
อ่า
แล้วก็คิดพอบางทีเราขับรถไปแล้วเราก็มันก็จะมีวิ่งเข้ามาในหัวว่าเดี๋ยวลองเล่นท่านี้ไหมลองฝึกแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีแล้วว่าเอ้ยเดี๋ยววันนี้นะแผนวันนี้ทั้งวันเดี๋ยวต้องฝึกท่าพวกนี้ให้ได้ได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงแต่
อ่า อ่า
ต้องฝึกท่าพวกนี้
อ่า
เราก็จะ
ซ้อมที่ไหนนะ ซ้อมที่ไหนอะซ้อม
ไอ้ตรงนี้มันจะมีลานทางเรียบอยู่ฮะ
อ๋อ
หน้าห้างอ่ะผมไปเล่นอยู่ประจำแถวนั้นแหละ
เฮ้ย
อ๋อ
ใช่
เนินจะกระแทกหูอยู่แล้วไม่พูดซะหน่อยวะ
<laughs> นี่หมวกก็เขียนอยู่
ใช่
เขาซ้อมที่นี่
ใช่ครับตอน
อ๋อที่
ครับอะ
นี้นี่ครับ
ซ้อมที่นี่
ลาวเฮาส์เอาไม่มีใครพูดเดี๋ยวพูดเองซ้อมที่ลาวเฮาส์
ใช่ใช่ <laughs> ซ้อมที่นี่แหละ
อ๋
<laughs>
อันนี้ผมก็เห็นน้องมันซ้อมตลอด
อ
ใช่ครับ
คัดมันพยายามเล่นไม่เหมือนคนอื่นนะพี่เอก
อ่า
คือคนอื่นเขาจะมีสูตรเขาใช่ไหมแบบต้องอย่างนี้คัดอะมันจะมีคัดเรียกมันว่าสาย control นะ
ใช่ครับ
อ่า
คัดมันจะมีการ tail slide เหมือนโชว์ว่าเราคุมมันได้จริงๆเช่นเราต้องการให้มันสไลด์ไปเท่านี้
อ่า
หรือเท่านี้หรือหมุนออกอะไรเงี้ยคัดมันจะ present เรื่องนั้นแล้วมันก็เอาสไตล์เนี้ยไปได้ที่3มาด้วยนะ
ก็คือจัดองศาได้เลยว่าอยาก
ใช่ครับ
ใช่ต้องพยายาม control ให้ได้
จะ snap องศาไหนหรืออะไรอย่างงี้อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
คัดเคยบอกผมว่าคัดมี2โหมด
ไม่มี ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
คัดลองอธิบายให้ฟัง
มันจะมีผมก็จะ คิดของผมเองอะนะ
อ่า
ปิดสวิตช์ก็เปิดสวิตช์อ่ะเปิดสวิตช์ปุ๊บ
เออ
เปิร์ก
คือเล่นตามที่เราคิดมานิดหน่อยที่เราเคยซ้อมมานี่แหละครับ
อ่า
อะไรพวกเนี้ย
ซึ่งมันอยู่ในเข้าเส้นอยู่แล้วเออ
อยู่ในหัวอยู่แล้วใช่ว่าเดี๋ยว เปิด layback ที่เหลือไปยังไงต่อแล้วแต่ speed
อ่าอ่า
อันนี้คือเปิดสวิตช์เล่น คราวเนี้ย อยู่ดีอยากปิดสวิตช์
เออ
ก็ได้คือเล่น entertain เลย
อ๋อ
ดูว่าเฮ้ย เราดูว่าคนข้างนอกเขามี
เขาต้องการอะไร
react ยังไงถ้าเขามาแบบแม่งว้าวแล้วเอาใส่เลยผมยัดเลย
react อ่า
เล่นแบบนี้ใช่ครับไม่สน
อ่า
แลก อะไรเงี้ยประมาณนี้ ใช่ครับ
ใจเด็ดว่ะ
แค่นั้นเลยไม่คิดผมเวลาผมสอนเด็กหรือว่าสอนใครผมก็บอก
อย่าไปคิด
อย่าไปคิดใช่ครับอย่าไปคิดเยอะเล่นไปเลย
อืม
เล่นให้สนุก
เล่นตาม feel ใช่ครับ
อ่า
มันจะออกมาดีเอง ใช่ครับ
แล้วอยากให้มีแข่งอีกไหม
อยากให้มีครับ
โหอยากนะรัน
บอกผู้ใหญ่หน่อย
บอกผู้ใหญ่หน่อยผู้ใหญ่ใจดี
เออผู้ใหญ่ใจดี
จัดเถอะครับ จัดเถอะครับเงียบแล้ว ใช่ครับ
<laughs>
ทำไมพูดสั้นจังวะ
เออนึกว่าจะยาวๆหน่อย
แล้วเดี๋ยว passion ของการ เล่นเซิร์ฟเนี่ย
อืม
คัดมองว่าเอาเซิร์ฟน้ำแล้วกัน คัดมองว่าเขาจะเล่นเซิร์ฟน้ำอ่ะ ไปถึงไหน
แข่งเลยครับ World Surf League ครับเป้าหมายคือ World Surf League
โอ
เนี่ย
ที่เราเห็นในไลฟ์สดเห็นแบบว่าแข่งทีมชาติอะไรเงี้ยพี่
้
ลองฟังน้องมันนะน้อง
ไปอย่างนั้นเลยครับ 28 แล้ว
มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ
ไม่เสียแล้ว
คนดูอาจจะแบบไม่รู้จักใช่ไหมแต่ผมมาคุยกับน้องมันบ่อยมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะเป้าหมายเห็นป่ะเราบางทีเราต้องการแค่
อ่า เออ เป้าหมายใหญ่อ่ะอันนี้เป้าหมายใหญ่
แบบ เป้าหมายของผมก็แค่ไปเล่นที่บาหลีครับไม่
ไอ้ยของพี่แค่ออกกำลังกายเองนะ
เห็นปะ
เล็กๆอ่ะ
ตามอายุตามอายุ
เออ
ใช่
ยังไม่ได้ฟังเรื่องที่มันเป็นเทรนเนอร์อะไรเงี้ยมันก็เป็นอย่างนี้นะพี่คือมัน
ใช่ครับ
อ่า
จะชอบเอาตัวเองอ่ะไปอยู่ในพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มันต้องการจะไป
อ่า
ใช่ครับ
แล้วคัทก็กำลังทำงั้นอยู่กับเซิร์ฟน้ำด้วย
ใช่ครับจะโยนธง
เซิร์ฟ งั้นเซิร์ฟสเก็ตก็เป็น training
ใช่ครับ
แต่ว่าก็ช่วยกัน run วงการเพราะเป็น
ใช่ครับ
culture เดียวกันถูกปะ
ใช่ครับก็กระดานสี่ล้อเหมือนกันสเก็ตบอร์ดหรือว่าเซิร์ฟสเก็ตไอ้
ใช่
surfboard มันก็คือกระดานแค่ไม่มีล้อมันวิ่งในน้ำได้แ
ใช่ ต้นกำเนิดเหมือนกัน
อืมโอเค
ค่นั้นเลยครับ เราก็เล่นด้วยกันอยู่แล้ว
อืม
พวกกัน
ก็เรียกได้ว่าเป็น surf skater ที่สายลึกคนหนึ่งนะ
ใช่ใช่จริงๆน่าคุยครับน่าคุยมากคนนี้จริงๆ
สายลึกคนหนึ่งนะ เออ
เสน่ห์ของเซิร์ฟสเก็ตอย่างเงี้ยคัดมองว่าเสน่ห์ของมันคืออะไรบ้างครับ
ถ้ามองว่าเป็นออกกำลังกายมันก็ได้ครับมันสนุกไปอีกแบบเป็นงานอดิเรกมันก็โอเคหลังจากเราเฮ้ยเราทำงานเสร็จ อยากจะ relax แล้วก็ได้เราก็ใช้เซิร์ฟสเก็ตเป็นตัว relax ก็ได้
อืม
หรือจะฝึกเพื่อการกีฬาอย่างผมก็ได้
อืม
แต่ผมก็ทำกับมันหลายอย่างครับผมอยากจะไปเล่นสเก็ตผมก็ไป
อืม
ผมอยากจะฝึกเซิร์ฟสเก็ตผมก็เล่น
คัดเล่นสเก็ตด้วย
อืม
ผมอยากจะลงไปโต้คลื่นผมก็ขับรถไปเล่นคลื่น
การออกกำลังกายอย่างหนึ่งบวกกับ
ใช่ครับ
ใช่
งานอดิเรก
คัดมันเป็นคนออกกำลังกายด้วยพี่เอกมันก็เลยนะได้หมด
อ่า อยากจะให้คัดเชิญชวนให้คนกลับมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตหน่อย
บางทีมันอาจจะแบบเฮ้ยมันไม่ใช่แฟชั่นแล้วเราเบื่อแล้ว
อืม
บางคนอาจจะตามกระแสเฉยมันก็โอเคแต่ก็ถ้ามันยังมีอยู่บ้านก็ลองหยิบออกมาถ่ายเล่นๆดูก็ได้
อืม
เพราะเราถ่ายบ่อยๆเข้าเราอาจจะแบบเฮ้ย อยากจะดูว่าแบบใครเล่นบ้างพอเอ้ยคนนี้เขาเป็นเซเลบเราก็อยากที่จะมาเรียนกับเขามาเล่นกับเขาผมก็เลยมองว่าเดี๋ยวคนเล่นเซิร์ฟสเก็ตมันก็จะกลับมาเยอะขึ้นเองครับก็ลองดู
อืม
มันสนุกครับมันสนุกเสน่ห์มันไม่รู้จบด้วยผมมองว่ามันแบบ มันไปได้เรื่อยๆอ่ะแล้วอยู่ที่เราคิดด้วยไงอย่างผมคิด
อยู่ที่เรา
อ่า
ว่ามันไม่จบหรอกเดี๋ยวมันมีอีกเดี๋ยวมันต้องปรับนี้นู่นนี่นั่นสนุกครับ
เออปรับไม่จบจริงๆนะ
ใช่ครับ
ใช่
แต่ละท่า
เซิร์ฟสเก็ต
ใช่ครับ
หรือใครเบื่อว่าเล่นเป็นแฟชั่นแล้วเบื่อก็ลองมาลึกแบบคัตเตอร์ก็ได้
อืม
มันอาจจะไปเปิดประตูแล้วก็สนุกแบบที่คัตเตอร์เป็นก็ได้
ใช่ครับ
อ่า
นะวันนี้ก็ประมาณนี้นะ
ครับ
ฝากอะไรหน่อยฝากอะไรหน่อยมีผลงานถ่ายละครเรื่องอะไร
พี่
อ่า
โฆษณาอะไรเป็นพรีเซนเตอร์อะไรปีนี้อะไรอย่าง
เป็นดาราไปซะแล้ว
อ่า
เงี้ย
เครียดชงอะไรไป
IG ครับ IG
IG นะครับเดี๋ยวขึ้นให้
เดี๋ยวขึ้นให้แล้วนะ
อ่า
ติดตามได้ผ่าน IG ครับผมก็เล่นเซิร์ฟสเก็ตแล้วก็เป็นทั้งครูฝึกด้วย
อ่า
ติดตามงานผมได้ผมก็ มีสอนคลาสเต้นคลาสออกกำลังกายในฟิตเนสเราก็สามารถดูชีวิตผมได้
อ่า
คืออย่างของผมทำฟิตเนสเนาะ
อ่า
ก็จะมีโปรเจกต์แบบว่าในปีหนึ่งจะจัดอยู่ 3-4 ครั้งเป็นแบบว่าเป็นเหมือนเราทำเหมือนคอนเสิร์ตเลย
อ่า อ่า
นะครับแล้วก็มีครูฝึกแบบจากทั่วประเทศน่ะมาขึ้น เพื่อที่จะ present หรือว่า launch ออกไปว่าเอ้ย เพลงใหม่ volume ใหม่ท่าเต้นนี้ท่าใหม่เพลงใหม่มันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ครับที่ผมทำอยู่ติดตามได้ใน
อ่า อ่า
IG ครับ
โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ได้ หลายๆอย่างเลยนะครับจาก skater คนนี้นะครับสำหรับนักสเก็ตสายลึกแล้วกันเนาะ
สายลึกได้ทั้งสาระแล้วก็ไม่มีสาระก็ได้มีหมด
ใช่ใส่ลึก ใช่ มีอยู่สาระมีอยู
<laughs>
มี
่นิดนึงนะฮะ
โอเค
นะครับ คัตเตอร์ครับมาจิระ
คัตเตอร์ Warrior Boy
ขอบคุณจ้า
Warrior Surf Boy
เลอ Surf Boy
คัต เตอร์ Warrior Surf Boy ครับผม
ใช่ครับ
ขอเสียงปรบมือครับ เดี๋ยวตอนท้ายเรามีลีลาของคัตเตอร์ไปฝากด้วยนะครับลองติดตามชมกันดูครับ
แล้วส่วนใครนะครับที่อยากให้ไปสัมภาษณ์หรืออยากให้ไปคุยกับใครก็ลองคอมเมนต์ มาใต้คลิปได้นะครับว่าอยากให้คุยกับใครแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
คืออะไรอ่ะกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้วย
เฮ้ยพี่หลายเทปแล้วนะพี่ต้องเข้าใจมันได้แล้วนะ
<laughs> สั่นกระดิ่งด้วยอะไรอ่ะ
สั่นกระดิ่งนั่นแหละ Subscribe
อ๋อเหรอสับตะไคร้
Subscribe อะไรอ่ะ
สับสคู
โอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ